กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300ตอนนี้มาสนุกกันต่อกับสุดยอดเงาเสียงคุณหรั่งร็อคเคสตร้าครับ
วิ่ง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 ไปไปไปโอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้
โอ้โหฟิตมากอะยังวิ่งได้อยู่สบาย
วิ่ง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 ไปไปไปมองดูรอบตัวเรามันมีใครเฝ้าคอยติดตามวิ่งหนีเท่าไรไม่พ้นเพราะเราคือคนตาทุกแสงทำอะไรทำตามเดินงุมงามมันทำได้วิ่งหนีก็วิ่งตามอยากจะตาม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 ไป
วิ่ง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 ไปไปไป ติดตามแห่งที่ไปไม่รู้ไกลใช้ตามมารีบไปอย่ารอช้ารีบให้มาตามกวนใจทำอะไรคิดดูสิ่งที่ควรรู้ควรจะจำสิ่งไหนไม่คิดอยากทำอาจเป็นความช้ำใจตายวิ่ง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 ไปไปไป
มองดูรอบตัวเรามันมีใครเฝ้าคอยติดตามวิ่งหนีเท่าไรไม่พ้นเพราะเราคือคนตะการทุกแสงทำอะไรทำตามเดินมุมงามมันทำได้วิ่งหนีก็วิ่งตามอยากตาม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 ไป
วิ่ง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 ไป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 ติดตามแห่งที่ไปไม่รู้ว่าใครชายตามมารีบไปอย่ารอช้ารีบให้มาตามกวนใจทำอะไรคิดดูสิ่งที่ควรรู้ควรจะจำสิ่งไหนไม่คิดอยากทำอาจเป็นความช้ำใจตาย
วิ่ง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 ไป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 
วิ่ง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 ไปไปไป วิ่ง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 ไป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 
เลือกดีครับ อ๋อ แม่
คนนี้ร้องออกมีลูกคอแบบลูกทุ่งคนนี้เพลงวิ่งเป็นเพลงที่สนุก
ครับ
คุณร้องไม่ตรงจังหวะมันก็จะทำให้ไม่ค่อยสนุกเพราะมัวแต่เอื้อนอยู่
อ๋อ
เพราะว่าบางทีการร้องเพลงเร็วเนี่ยบางทีมันต้อง ปล่อยอะไรที่มันไม่จำเป็นทิ้งกลางทางไปบ้างมันจะง่ายขึ้นแล้วก็สนุกคนสนุกอันนี้คือต้องจำไว้แก้นะแต่จริงๆคุณร้องได้ดีเลยเนื้อเสียงความเป็นธรรมชาติปากคนนี้เขาร้องได้สนุกแต่ร้องยังสู้คนนี้ไม่ได้
ครับ เนาะ
แล้วฮะ
แต่ว่า
ร้องได้สนุกแต่ร้องสู้คนนี้ไม่ได้
คนนี้ไม่ได้
ทางคุณดีก่อนด้วย
นะ
เพราะใช่
ครับ เอาเว้ยเฮ้ย
แต่คราวนี้เพลงสนุกเนี่ยมันต้องเลือกคนที่สนุก เพราะฉะนั้นมันถึงจะตรงกับเรื่องที่เราต้องการ
เรื่องที่เสนอ
ผมขอคนเดียวที่คิดถึงดีๆได้ไหมคิดถึงก็คิดถึง
กำลังใจ เริ่มจะถดถอย น้ำน้อยๆล้นออกตา คิดถึงเธอแทบใจ จะขาด อยากให้เธอกลับมา สักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอ คนเดียว
เฮ้ย ไม่ใช่คนเมื่อกี้เจอมันไม่แน่
กิ๊กครับ
อะไรครับ
เพลงนี้ต้องเอาพี่หลังเข้าตู้แล้วล่ะครับ
ใช้ได้เลยพี่นะ
ใช้ได้เลยฮะ
ใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้
คืออย่างที่พี่หลังบอกนะเขาร้องดีกว่าคุณติงลี่นะแต่ว่าในเพลงสนุก
ถ้าแข่งเพลงเมื่อกี้ไม่แน่นะ
เขาแข่งเพลงเมื่อกี้
เพลงคิดถึงไม่แน่
นะพี่นะ
ใช่เพราะว่า
ติงลี่บอกหนาวหนาวร้อนๆอยู่เนี่ย
ถูกหมด ถูกหมด
ร้องดีครับ
ครับร้องดีร้อง
พลังเสียงขอขอบคุณพี่หลังก่อนมาร่วมรายการกับเราขอบพระคุณครับพี่
ขอบคุณครับพี่หลังร็อกเคสตราคร
ขอบคุณ
ครับ
ับ
ครับ
ช่วงหน้ากับโชว์ชุดพิเศษจากต้นฉบับและเงาเสียงที่พิเศษสุดที่นี่ที่เดียวครับ
เคยฟังสามีเราร้องเพลงไหม เคยอยู่แล้วนะโอเคไหม โอเคใช่ไหมเขาร้องเพลงอะไรจีบหนูคะ ร้องไหม มีไหมใสวาสิบอทิมกัน
สนับสนุนโดย ยาสีฟันซอลส์ ซูซูกิสวิฟใส่ บ้านและคอนโดโดยลลินพร็อพเพอร์ตี้ ไทยประกันชีวิต ชุดชั้นในบีมีบายวาโก ครัวกลิ้งป่าแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน